ช่วยด้วยครับเมียผมหายครับ
แล้วครบ24 ชั่วโมงยังอะ
ผมไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเรากำลังนอนอยู่ด้วยกันอยู่เลยครับ
สวัสดีค่ะ มีเรื่องอะไรให้ช่วยไหมคะ
มีครับพอดีเมียผมหายครับผมหาเขาไม่เจอ
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาให้เอง งั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันไปที่บ้านคุณนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือประชาชน ไม่เหมือนใครบางคนที่เมินเฉย
หมวดเต้ย เราเป็นถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย ห้ามเลือกปฏิบัติเด็ดขาดนะรู้ไหม
ครับผู้กอง
เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ยแล้วมาน้องผมได้ไง
ตื่นแล้วเหรอที่รัก ฉันตุ๊กตาแฟนคุณไงคะ
แฟนผม ผมจะมีคุณได้ยังไงในเมื่อผมหาแฟนผมยังไม่เจอเลยคุณอย่ามั่วได้ปะ
บาสคะ นี่รูปของเรา นี่ก็ทะเบียนสมรสทุกอย่างเป็นเราสองคนหมดเลยนะ จะไปไหนคะบาสจะไปไหนอะ
สวัสดีครับผมคิดว่าคุณจะไม่มาซะแล้ว
ต้องมาสิคะ แล้วนี่คุณหนีอะไรมาคะเนี่ย
งั้นเชิญเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับ
ตกลงนี่คุณหนีอะไรมาคะ
ผมหนีคนนี้มาครับ
นี่บาสคุณจะชี้หน้าฉันแบบนี้ไม่ได้นะฉันเมียคุณนะ
เมีย ไหนคุณบอกว่าเมียคุณหายไง
คนนี้ไม่ใช่เมียผมครับ งั้นให้ผมพาไปดูเลยไหมครับที่สุดท้ายที่ผมอยู่กับเมียผมอะอยู่ที่ไหนกัน
ก็ดี ไหนๆก็มาแล้ว จะได้เก็บหลักฐานไปเลย
ได้ ถ้าไม่มีหลักฐานนะคุณต้องรับผิดชอบฉันด้วยบาส
งั้นเชิญครับ
ห้องนี้เหรอคะที่ภรรยาคุณหายตัวไปอ่ะ
ครับเขาหายไปแล้วผมก็ตามหาเขาไม่เจอเลยครับ
คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ผมพูดไปหมดแล้วนะครับแล้วผมก็จะไม่พูดซ้ำอีก
งั้นฉันขอเดินดูรอบๆหน่อยนะคะ คุณบาสคะ คุณบาสกับภรรยาของคุณบาสเนี่ยเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันไหมคะ
ผมกับเมียของผมอะรักกันมากเลยครับ แค่ตีนิดเดียวผมยังไม่กล้าเลยครับ ผมหาเขาไม่เจอครับ ผมคิดถึงเขาครับ
แล้วคุณจะเจอได้ยังไงล่ะก็คุณเป็นคนฆ่าเขาอะ
นี่อย่ามากล่าวหาผมนะคุณเป็นใครผมยังไม่รู้เลย
ฉันเป็นนักสืบไง นักสืบที่มาสืบคดีที่คุณสร้างไว้ไง
ใช่ค่ะคุณบาสคุณยอมรับเถอะนะคะว่าคุณฆ่าภรรยาตัวเองอะ
แล้วไหนหลักฐานอย่ามากล่าวหามั่วนะเว้ย
หลักฐานก็อยู่ในเสื้อของคุณไงวันนั้นที่คุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยฉันเห็นนะว่ามีคราบเลือดติดอยู่อะ
ไอ้พวกเจ้าหน้าที่มันโง่ชิบหายเลยวะ
ใช่ ผู้กองก็เลยให้ฉันมาสืบและในห้องเนี้ยถ้าสาดสีก็จะเจอร่องรอยการต่อสู้
และเนี่ยก็คือจดหมายที่เมียคุณเขียนไว้ก่อนตายมอบตัวซะเถอะนะคะ
ผมไม่ได้ทำจะจับผมทำไมอ่ะเมียผมไปกับชู้ผมไม่ได้ทำจับผมทำไม
เอาตัวมันไปค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยทำคดีเนี้ย
ฉันยินดีค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ